สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2ทนายความของอดีตพระพุทธอิสระนายธีรยุทธ สุวรรณเกษรซึ่งเป็นผู้ร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยพรรคก้าวไกลกรณีการหาเสียงนโยบายแก้ไขมาตรา 112 เป็นการล้มล้างการปกครอง ได้นำคำร้องพร้อมเอกสารประกอบทั้งหมดจำนวน 116 แผ่นมายื่นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ให้บังคับใช้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2560 ในมาตรา 92 ที่ระบุว่าเมื่อคณะกรรมการมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองใดกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคการเมืองซึ่งในบัญญัติดังกล่าวได้ระบุบางช่วงบางตอนไว้ ว่าการกระทำการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขให้กกต.ดำเนินการส่งคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาให้ยุบพรรคก้าวไกล นายธีรยุทธระบุว่าส่วนในวันนี้ที่มายื่นคำร้องเพราะต้องการทำหน้าที่ให้ครบถ้วนหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วตนจึงจำเป็นต้องทำหน้าที่ให้เสร็จสิ้นกระบวนการ ส่วนวัตถุประสงค์ที่มายื่นเดิมทีให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนั้นมีวัตถุประสงค์ที่ต้องการจะยุบพรรคก้าวไกลเลยหรือไม่นายธีรยุทธบอกว่าเดิมทีแค่ต้องการให้ศาลหยุดการกระทำแต่เนื่องด้วยหลายปัจจัยและได้อ่านคำวินิจฉัยของศาลอย่างละเอียดแล้วเห็นว่าตนมีภาระผูกพันจำต้องทำกระบวนการต่อไปในการทำหน้าที่ว่าใครเป็นคนสร้างเหตุให้แจ้งต่อเจ้าหน้าที่ ส่วนในอนาคตหากกกต.มีการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้พิจารณายุบพรรคก้าวไกลจะทำให้อนาคตภายภาคหน้าเกิดความขัดแย้งทางการเมืองหรือไม่นายธีรยุทธบอกว่าไม่กังวลเพราะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นไปตามระบอบการเมืองการปกครองอีกทั้งพรรคก้าวไกลจะเป็นพรรคการเมืองที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายเชื่อว่าหากเกิดความขัดแย้งเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลที่แต่ละคนควรจะต้องพิจารณาถึงหลักการ ส่วนคำวินิจฉัยของศาลเป็นการกำหนดบรรทัดฐานใหม่ในการแก้กฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ที่อาจไม่สามารถพูดหรือนำเสนอได้ทั้งในและนอกสภาโดยเฉพาะมาตรา 112 นายธีรยุทธบอกว่าหากอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญทุกอย่างอย่างละเอียดบรรทัดสุดท้ายมีการวินิจฉัยว่าไม่ได้เป็นการปิดประตูแต่การแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องเป็นไปตามครรลองของบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญสำหรับตนมองว่าการแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 จะต้องเป็นฉันทามติไม่ใช่วาระซ่อนเร้นผ่านทางการเมือง โดยมีประชาชนอาจยังไม่ทราบถึงรายละเอียดของกฎหมาย โดยศาลเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีหลักการและเหตุผลในการพิจารณาซึ่งก่อนที่มีคำวินิจฉัยศาลได้มีการประชุมพิจารณาคำร้องของตนหนาถึง 62 ครั้ง ถือได้ว่าเป็นจำนวนมากกว่าการพิจารณาแล้วตนมองว่าคำวินิจฉัยที่ออกมานั้นมีความละเอียดรอบด้านแล้ว